รักครอบครัว รักพ่อแม่ รักพี่น้อง รักคนรัก แล้วก็รักลูกของคุณ แต่ในบางครั้งตัวคุณเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคุณถึงได้ขึ้นเสียงใส่คนสำคัญของตัวเองแบบนั้น พูดจาไร้กาจออกไป แล้วก็มานึกย้อนเสียใจเอาเองทีหลัง ทั้งที่คุณรักแล้วก็หวังดีกับพวกเขา แต่ทำไมถึงขึ้นเสียงกันนะ ทำไมคุณถึงไม่สามารถรักษาความสงบความสันติเอาไว้ในบ้านของตัวเองได้ ฮอร์โมน มันจะต้องเป็นเพราะฮอร์โมนแน่ๆเลย ตัวฉันน่ะเป็นคนดีออก ที่เผลอขึ้นเสียงโวยวายไปนะเป็นเพราะฝีมือของฮอร์โมนที่มันผิดปกติต่างหาก ว่าแล้วคุณก็เลยไปหาหมอแล้วก็กินยาเพื่อปรับฮอร์โมนใช่ไหมคะ ว่าแต่คุณเคยนึกสงสัยไหมคะว่ามันมีปัจจัยอื่นอีกไหมที่อยู่ลึกลงไปที่กำลังทำงานอยู่ มันมีวิธีอื่นอีกไหมนอกเหนือจากกินยากินยากินยาหาหมอหาหมอหาหมอ ถ้าคุณเป็นคนที่ให้คุณค่ากับความยั่งยืนการพัฒนาตัวเอง และคุณพร้อมที่จะรับผิดชอบความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ งั้นวันนี้นัดมี 6 เหตุผลภายในตัวคุณที่ทำให้คุณขึ้นเสียงใส่คนที่คุณรัก วันนี้อยู่ดีๆคุยกันเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ นัดอยู่ดีๆ ดูแลอารมณ์จัดการตัวเองในชีวิตประจำวันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่าถึง 6 ข้อที่ว่าเรามาดูวินาทีก่อนการปะทะคารมระหว่างคุณกับคนที่คุณรักกันแบบช้าๆกันก่อนค่ะ สมมุติว่า A คือคู่กรณีในบ้านของคุณนะคะ เหตุการณ์ก็คือ A พูดหรือทำอะไรบางอย่างที่มันขัดหูขัดตาขัดใจคุณ คุณก็เลยขึ้นเสียงถูกไหมคะ การที่คุณเห็น A ทำหรือว่าพูดอะไรบางอย่างเนี่ย มันไปสับสวิตช์เปิดโหมดจะสู้หรือจะหนีข้างในตัวคุณค่ะ พฤติกรรมหรือว่าคำพูดบางอย่างของ A อ่ะ มันทำให้คุณรู้สึกไม่ปลอดภัย ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง คุณก็เลยเปิดโหมดปกป้องตัวเองโดยการขึ้นเสียงโวยวายข่มขู่แล้วก็เดือดดาลใส่อีกฝ่าย วันนี้เราจะมาโฟกัสเฉพาะคนที่ขึ้นเสียงใส่อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ มาดูสาเหตุแรกที่ทำให้คุณขึ้นเสียงกันก่อนเลยค่ะสาเหตุแรกแล้วก็เป็นสาเหตุที่สำคัญที่สุดด้วยนะคะ คือสติค่ะ เพราะว่าสติเป็นพื้นฐานของทุกอย่างนะคะ ถ้าเกิดเราไม่มีสติเนี่ย เราก็จะเหมือนพายุที่ซัดกระหน่ำฟาดอารมณ์ของเราใส่คนอื่นแบบไม่ยั้ง แต่ว่าถ้าเกิดเราพอจะมีสติสักนิดนึงนะคะ พอเอเขาพูดหรือว่าทำอะไรลงมาเนี่ย มันจะเกิดสเปซแล้วก็ช่วงเวลาหนึ่งเกิดขึ้น ที่ทำให้เราได้ยั้งตัวเองไว้ก่อนที่จะพูดหรือว่าทำอะไรต่อไปสเปซแล้วก็ห้วงเวลาตรงนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยการฝึกฝนเจริญสติค่ะ ระดับสติของคนเราเนี่ยจะเข้มแข็งขึ้นได้ก็อยู่ที่ว่าคุณมีการฝึกฝนตัวเองมากี่มากน้อยนะคะ บางคนก็ฝึกฝนผ่านการทำสมาธิ บางคนก็ฝึกฝนด้วยวิธีเจริญสติแบบอื่นๆนะคะ การเจริญสติเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบสำเร็จรูปแบบการกินยาหาหมอนะคะ เพราะว่ามันไม่มีสติอัดเม็ดวางขาย แล้วก็ไม่มีสารสกัดสติเข้มข้นเอาไว้ฉีดเข้าร่างกายของคุณนะคะ ถ้าคุณอยากมีสติที่เข้มแข็งแล้วก็แจ่มใสเนี่ย คุณต้องลงมือทำเอง ไม่มีใครสามารถทำแทนคุณได้ แล้วพอเราฝึกฝนตัวเองไปอะระดับสติของเรามันก็จะเข้มแข็งแล้วก็แจ่มใสขึ้นเป็นปกติในชีวิตประจำวันของเราค่ะ สาเหตุถัดมาคือเรื่องความเข้าใจในตัวเองค่ะ จริงๆข้อนี้มันเป็นข้อที่ต่อเนื่องกันมาจากการขาดสติแล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีสติเราก็จะไม่มีทางเข้าใจตัวเราได้ เราไม่รู้ว่าเราตอนเนี้ยรู้สึกยังไง เราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร พอเราไม่เข้าใจตัวเองแล้วเราจะไปเข้าใจคนอื่นได้ยังไง พอเราไม่เข้าใจคนอื่น เราก็ไม่มี empathy พอไม่มี empathy ก็ไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่แคร์ด้วยว่าทำไม A ถึงพูดหรือทำแบบนั้นนะคะ พอ A พูดหรือว่าทำอะไรแบบนั้นออกมา คุณก็เลยขึ้นเสียงใส่ A เพื่อบอกให้เขาทำตามที่คุณสั่ง แต่ว่าคุณก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าไม่มีใครชอบถูกสั่ง การขึ้นเสียงใส่อีกฝ่ายไม่ใช่การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่น ไม่ว่าจะกับใครที่ไหนนะคะ ดังนั้นกลับมาทำความเข้าใจตัวเองก่อนนะคะ ถามตัวเองว่าตอนนี้ฉันรู้สึกยังไง ฉันต้องการอะไร พอคุณมีสติ คุณเข้าใจตัวเองได้ นั่นถึงจะทำให้คุณเริ่มเข้าใจหัวอกของคนอื่น แล้วคุณถึงจะเริ่มเข้าใจเหตุผลที่มันซ่อนอยู่ภายใต้คำพูดแล้วก็การกระทำของอีกฝ่ายค่ะ สาเหตุที่3เนี่ยเป็นเรื่องความสามารถในการจัดการอารมณ์ค่ะ ซึ่งถ้าคุณจะทำไม่ได้เนี่ยก็ไม่แปลกนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยถูกสอนเรื่องนี้ในโรงเรียนค่ะ แต่ว่าเบสิกของการจัดการอารมณ์เลยเนี่ยมันก็คือ 1 คุณรู้ไหมว่าตอนนี้ตัวคุณรู้สึกยังไง 2 แล้วคุณอยากรู้สึกแบบไหนล่ะ 3 คุณปลดปล่อยอารมณ์ที่มันเป็นเนกาทีฟที่ไม่เป็นประโยชน์กับคุณน่ะออกไปจากตัวคุณเองเป็นหรือเปล่า 4 ก็คือทำซ้ำนะคะ ความสามารถในการจัดการอารมณ์จะเกิดขึ้นได้ก็ด้วยการฝึกฝนนะคะ แบบเดียวกันกับที่นักกีฬาจะเสริมสร้างกล้ามเนื้อของเขาขึ้นมาได้ก็ด้วยการฝึกฝนใช่ไหม คุณเองก็สามารถสร้างกล้ามเนื้อในการจัดการอารมณ์ของคุณขึ้นมาได้ด้วยการทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำค่ะ นัทเชื่อว่า HR หลายๆบริษัทเนี่ยจัดอบรมหัวข้อการจัดการอารมณ์เนี่ยตลอดเวลาจัดทุกปีนะคะ คุณเองก็คงจะซื้อหนังสือหรือไม่ก็ดูคลิปเกี่ยวกับการจัดการอารมณ์มาบ้างใช่ไหมคะแต่ว่าถึงดูไปฟังไปเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะคะ เพราะว่าการจัดการอารมณ์อ่ะมันเป็นความเข้าใจในระดับประสบการณ์ มันไม่ได้เกิดขึ้นได้ด้วยการท่องจำ แต่ว่ามันคือการ มันต้องลงมือทำนะ ทำซ้ำ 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 แล้วก็ทำบ่อยๆในทุกๆวันนะคะ ลำดับถัดมาเป็นเรื่องความต้องการที่ไม่ได้รับการเติมเต็มค่ะ เมื่อกี้ตอนช่วงต้นเนี่ยนัทอธิบายไปว่าที่คุณเข้าสู่โหมดต่อสู้โดยการขึ้นเสียงใส่อีกฝ่ายเป็นเพราะว่าคุณรู้สึกไม่ปลอดภัยใช่ไหมคะ อันนั้นยังไม่ใช่คำตอบที่ครบถ้วนค่ะ ถ้าจะตอบเรื่องนี้เนี่ยก็จะต้องหยิบลำดับขั้นความต้องการของมัสโลว์มาใช้อธิบายนะคะ เราแต่ละคนเนี่ยต่างก็มีความต้องการอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าทีเนี้ยคำพูดและการกระทำของ A อ่ะมันไปสั่นคลอนความต้องการบางอย่างของคุณ ซึ่งนัทไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับคุณเนาะ ดังนั้นนัทก็สุดที่จะรู้ได้ว่าคำพูดและการกระทำของ A นี่มันไปสั่นคลอนความต้องการตรงส่วนไหนของตัวคุณนะคะ แต่ว่าถ้าให้นัทเดาเนี่ยมันน่าจะเป็นความต้องการเรื่องความปลอดภัย เรื่องความรักและจุดยืนของตัวคุณ แล้วก็ความนับถือตัวเองของคุณค่ะ ดังนั้นสำหรับข้อนี้ให้คุณลองทบทวนตัวเองว่าอะไรที่ฉันต้องการ แต่ว่าไม่ได้รับจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ พอเราเข้าใจความรู้สึกของตัวเองแล้ว เราเข้าใจความต้องการของตัวเองแล้วเนี่ย สาเหตุถัดมาที่ทำให้เราขึ้นเสียงใส่อีกฝ่ายก็จะเป็นเรื่องทักษะการสื่อสารค่ะ คำมีพลัง คำที่เราใช้จะทำให้คนรักคนเกลียดคนกลัวหรือว่ารำคาญเราก็ได้นะคะ นอกเหนือจากการเลือกใช้คำแล้วก็ยังมีเรื่องวิธีพูดจาด้วยค่ะ วิธีสื่อสารของเราเนี่ยมันสามารถทำให้บ้านเป็นบ้านหรือว่าจะเปลี่ยนบ้านให้เป็นสนามรบก็ได้นะคะ นัทเคยอธิบายเรื่องการสื่อสารอย่างสันติเอาไว้แล้วแบบทีละขั้นตอนสามารถไปดูเพิ่มเติมได้จากคลิปนี้นะคะ สาเหตุสุดท้ายมาจากความเครียดจากแหล่งอื่นค่ะ ชีวิตคนเราประกอบไปด้วย 3 ด้านหลักๆ ก็คือสุขภาพ การงาน แล้วก็ความสัมพันธ์ แล้วมันก็จะแตกแยกย่อยไปได้นะคะ ทีนี้คุณพกความเครียดจากที่อื่น ติดตัวกลับเข้ามาที่บ้านด้วยหรือเปล่าคะ พอคุณจัดการความเครียดของตัวเองไม่ได้ คุณก็เลยไปลงกับ A โดยการขึ้นเสียงใส่ A หรือเปล่าคะ ทั้งที่วันปกติธรรมดา ถ้าคุณอารมณ์ดี ถึง A จะพูดจาแบบนั้น ถึง A จะมีพฤติกรรมแบบนั้น คุณอาจจะเฉยๆก็ได้ อย่าเอาความเครียดจากแหล่งอื่นมาลงกับคนในบ้านนะคะ ดูให้ดีๆว่าความเครียดของคุณน่ะมันเกิดจากจุดไหน แล้วมันก็จะวกกลับไปที่ข้อ 3 ความสามารถในการจัดการอารมณ์ค่ะ ฝึกฝนการจัดการอารมณ์ของคุณให้ดีๆ ปลดปล่อยอารมณ์ที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวเองทิ้งไปค่ะเวลาที่คุณรู้สึกอยากโวยวาย อยากขึ้นเสียงใส่คนอื่นเนี่ย จริงๆแล้วมันคือสัญญาณเตือนนะคะ เตือนตัวคุณเองให้ย้อนกลับมาทบทวนตัวเอง ลองพิจารณาผ่าน 6 ปัจจัยที่นัทเล่าไปวันนี้ก็ได้นะคะ พอเราเข้าใจตัวเองมากขึ้นเนี่ย เราก็จะมีความสงบสุขมากขึ้น แล้วความสงบสุขนั้นน่ะมันก็จะถ่ายทอดออกมา ผ่านวิธีการที่เราปฏิสัมพันธ์กับผู้คนค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วว่าความสัมพันธ์กับคนสำคัญของคุณน่ะ นั่นคือสิ่งที่ทำให้บ้านเป็นบ้านใช่ไหมล่ะคะ ซื่อตรงกับตัวเองแล้วลองให้คะแนนตัวเองดูนะคะว่าใน 6 ปัจจัยนี้เต็ม 10 คุณให้คะแนนแต่ละข้อกับตัวเองกี่คะแนนค่ะ คะแนนที่คุณให้มาก็จะทำหน้าที่เหมือนป้ายบอกทาง บอกกับคุณต่อว่าแล้วคุณควรจะต้องไปยังไงต่อดี เพื่อรักษาสันติสุขไว้ในใจแล้วก็รักษาสันติภาพไว้ในบ้านนะคะ สุดท้ายแล้วมันก็เป็นเรื่องของการมีสติ การฝึกฝนทำซ้ำ การที่จะรักคนอื่นได้ มันต้องเริ่มต้นที่การรักตัวเองให้เป็นก่อนนั่นเองนั่นแหละค่ะ ขอบคุณที่ใช้เวลาอยู่ด้วยกัน ขอบคุณที่ติดตามรับชมอยู่ดีๆ Live Well อย่าลืมว่าคนสร้างสรรค์ใช้ชีวิตสร้างสรรค์ ดูแลตัวเองทุกท่าน สวัสดีค่ะ